ใช่ไม่ใช่นะคนละม้วนแล้วเปิดมาโอ้ทอชพิทัศน์ไหลมาทางด้านของน้องเบลเบลคือพิทัศน์โอ้โห
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ เฮ้ยโอ้โหเบลเบลให้พี่เอ็ม เรียบร้อย โอ้ประตูเบลเบลจี้เข้าหาแม่ขอยิงหนึ่งโอนาน่าหน่อยเอาแล้วพี่เอ็มเกมนี้ดูบูดีเหลือเกินแล้วยิงตรงนี้พี่มาวินยกตรงนี้กับพี่เอ็มแม่ เบลเบลหลุดเท้าแม่เสร็จพี่นี้ครับแหวกแล้วน้องเบลเบลกับโอนาหนึ่ง ซ้ายของพี่นายซ้ายของพี่นาย โอ้เกมลุกมาเป็นพายุเลยครับสองสาว ของน้อง พี่ทัศน์หนีมาพี่ทัศน์ฉีดยาติดเซฟตะหนึ่งครับมาวินออกขวามาน้องพันโอ้โห เอาดีดเร็วเล่นกับพี่ทัศน์ฉีดยาเรียบร้อย เออต้องได้เลยครับเล่นกับพี่พีทพี่พีทใส่ขวาใส่ขวาติดเซฟพี่ตูพี่ พี่มาวินยิงโอ้โห เป็นประเภทหญิงประเภทหญิงและชายครับ มา จบสวยครับมาวินครับ ยิงตรงนี้